สวัสดีครับเพื่อนๆ เรามาแอบส่งรถคอกรหัสดาวหนึ่งสามห้าห้ากันดีฟ้านี่ คันนี้รถใครเอ่ย มา เห็นรถคอกก็ต้องมาดูช่วงล่างกันนิดนึงเนาะ โอ้โห สไตล์สายย่อครับรีโวครับรีโวเป็นยังไง มา มาดูทรงแหนบกันนิดนึงนะฮะ ว่าสไตล์สายย่อนั้นน่ะเขาทำกันอย่างไรเนี่ยฮะ นี่ครับ โอ้โห ย่อจริงๆเลยนะฮะ แหนบหนาอยู่พอสมควร แหนบเป็นตับเลยครับ สุดยอด มา จะให้ดูด้านข้าง นี่เป็นยังไงล่ะ สายย่อครับ ย่อได้ใจนะฮะ รถป่าออดกระแมเรานี่เองครับนะฮะ เป็นเพลาลอย อือหือ ใช้ขอบสิบห้าครับ ย่อสวยเลยครับนะฮะ ดูดิ ขนาดรถเปล่าๆนะ ย่อขนาดนี้เองนะครับ อ่ะ ดูครับ นี่ทรงแหนบเขานะ ย่อได้ใจ สุดจริงๆครับคันนี้ฮะ ยางอะไหล่ครบนะฮะ ล้อหน้ามีล้อหลังมียางอะไหล่ จะให้ดู นี่ นี่ดูทรงเขา เอ้า ตัวนี้ก็จะเข้ากล้องอย่างเดียวเลยดูดิ <laughs> นี่ครับ ทรงแหนบ ย่อได้ใจจริงๆครับ อืม ตรงเตงอาจารบีได้นะจ๊ะ โชคไฟครับ แจ๋ว ยางอะไหล่ครบนะจ๊ะ เห็นไหม รีโวครับ รถปะออสนี่หล่อเลยนะฮะ ดู สไตล์การเซ็ตรถ คอกแซมเลดครับ ฝูงบินตะนาวสีครับ ให้ดูด้านหน้า ข้างหน้าก็เป็นล้อสิบแปด ล้อสิบแปดครับล้อสิบแปด <laughs> มองหน้าอย่างเดียวเลย จะเดินตามทำไมเนี่ยฮะ จะเดินตามเขาทำไมเนี่ย <laughs> คนก็จะมาถ่ายรถให้เขาดูกัน เนี่ย ดูดิ เดินตามอยู่นะ <laughs> รถปะออดหล่อมากครับนะฮะ สองจุดแปด นะครับ สองจุดแปด ข้อหัว แซมเลดนะฮะ สวยครับ ข้อเขาสูงมากเลย ฉากเลดด้วย เนี่ยฮะ ฉากเลดดีตรงที่ ไม่ขึ้นสนิมง่ายนะครับ จะใช้กี่ปีก็ไม่ต้องกลัวว่าเหล็กฉากจะขึ้นสนิม เพราะว่ารถคอกเนี่ย ส่วนใหญ่จะมีปัญหาตรงที่ ฉากขึ้นสนิมนะฮะ และยิ่งรถสีขาวเนี่ย ถ้าเกิดฉากขึ้นสนิมขึ้นมาเนี่ย สนิมมันจะไหลลงมาโดนรถ เขาจำเป็น จะต้องใช้สแตนเลสนะฮะ เห็นไหม สแตนเลสก็ดี ใช้ทีเดียวจบเลย อ่ะให้ดูทรง เป็นยังไงล่ะ สายย่อครับสายย่อเอาละวันนี้ก็พารถปลาออดมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันนะ สไตล์สายย่อสวยครับ